ครับสวัสดีครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ ปั๊มปตท.ทางมาสี่แยกคลองหวานะครับ ทางไปจะนะ นะครับ6 ล้อนะครับ บรรทุกเครื่อง โคมีกระจกออกมานะคงจะไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ6 ล้อนะครับบรรทุกเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็ถือว่าอันตรายนะครับ มีเครนอยู่ด้วยข้างบนนะครับสีเหลือง ต้องขับรถระมัดระวังหน่อยนะครับ ช่วงนี้ อากาศก็แจ่มใสนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับในการตัดสินใจในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับหักหลบนะครับบางคนก็ง่วงนอนครับ ต้องนอนให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับสำหรับการ ที่จะมาขับรถนะครับเพราะว่ามีปัญหากับสังคมนะครับ ทุกคนมีความพร้อมที่จะขับนะแต่ว่า ร่างกายครับไม่ เอื้ออำนวยนะครับ เราก็พยายามที่จะ ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ กระจกออกมาแล้วคนขับรถคงจะออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าคงจะนานนะฮะ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับ เลยปั๊มห้องเย็นของตัวโชติวัฒน์มานะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe วุ้นพลัสด้วยนะครับสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ ช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ขับรถขับลาต้องมีสตินะครับง่วงนอน ห้ามง่วงนอนนะคือนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับสำหรับการขับรถ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ห้ามดื่มสุราเด็ดขาดนะครับ ก็โอเคนะครับ